ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นะนะครับก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนนะ นะครับแล้วก็ตอนนี้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนมรณะกับชะตาของคุณ แล้วก็ไม่ใช่แค่อาทิตย์ดวงเดียวนะครับมีดาวพุธด้วยอ่ามีดาวพุธด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ อีกดวงหนึ่งคือดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ในภพมรณะร่วมกับอาทิตย์ร่วมกับดาวพุธ นัยยะสำคัญตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวพุธนอกจากเดินอยู่ในเรือนมรณะแล้ว ยังได้ตำแหน่งเป็นปะด้วยปุปุปะปะ ชาวลัคนาราศีสิงห์สัปดาห์หน้าเห็นทีจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดหัวเสียในเรื่องของการเงินนะครับ ระวังการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะในสัปดาห์หน้าหรือมีเรื่องเสียเงินเพราะคนอื่น หรือมีเรื่องเสียเงินเพราะคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงใครก็ตามนะครับอาจจะนำเรื่องจุกจิกในเรื่องของการเงินมาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นไปได้ นะครับต้องบอกว่าคุณต้องดูเรื่องของการเงินให้ดีๆเลย นะครับเพราะว่าดาวเจ้าตัวของคุณเองก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยก็ไปเดินในตำแหน่งที่อ่อนกำลังด้วยนะครับไปอยู่ในภพมรณะอยู่ในเรือนมรณะ วิที่ผมพยากรณ์มาให้ทั้งหมดตรงเนี้ยชาวสิงห์ดูให้ดีเลยนะครับมีวิธีแก้เคล็ดให้ด้วยเออบอกไว้เลยว่าถ้าอยากจะหลบเลี่ยงสิ่งเหล่านี้นะครับให้เดินทาง นะครับเดินทางอาจจะเป็นการเดินทางไปทำบุญก็ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เออผมว่าจะแก้เคล็ดในสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับไม่เช่นนั้นแล้วโอกาสที่จะเสียเงินโอกาสที่จะจุกจิกยุ่งยากใจนั้น นะ ชาวสิงห์เจอแน่ๆในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ วันจันทร์วันอังคารนะครับเป็นสองวันที่จะต้องมีเรื่องขบคิดในเรื่องของการเงินตลอดเวลา นะครับจันทร์กับอังคารพุธนี่ปัญหาคลี่คลายไปได้ในระดับหนึ่ง พฤหัสศุกร์นะครับเริ่มที่จะ happy ขึ้นนะพฤหัสกับศุกร์เริ่มที่จะ happy ขึ้นนะครับและดูเหมือนว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆทำให้ชาวทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น happy ขึ้น วันศุกร์วันเสาร์นี่แหละเป็นสองวันที่มีโอกาสจะเดินทางหรือยังไงก็ตามหาเรื่องเดินทางไปเลยแก้เคล็ด นะครับถือว่าเป็นเรื่องการแก้เคล็ดไปเลยผมว่า happy กว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันมีโอกาสจะเสียเงินเพราะคนอื่นหรือว่าเสียเงินอะไรแบบที่ต้องระมัดระวังจริงๆอ่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะ แล้วก็จะมาขยับ happy ขึ้นในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นเสาร์และอาทิตย์ที่คุณเองนั้นเหมือนกับสบายใจนะครับกว่าช่วงต้นๆสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับถ้าคุณสังเกตดูให้ดีนะ ต้องบอกว่าดาวห้าดวงนะครับเป็นดาวพฤหัสเสาร์ศุกร์พุธอาทิตย์ทำมุมปลายหอกกับชะตาของคุณนั่นหมายความว่าอยู่ในเรือนอริและเรือนมรณะซึ่งไม่ค่อยโอเคนักแต่ก็อดใจอีกนิดนึงครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยดาวพฤหัสก็ขยับย้ายเดินหน้าไปเล็งลัคนาราศีสิงห์แล้วฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำอะไรจะต้องระมัดระวังรอบคอบทีเดียวนะครับ เรื่องของความรักในสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนกับมีเรื่องจุกจิกใจเบื่อเบื่อในนายเข้ามานะ นะครับบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับรักรักซ้อนที่ไม่รู้ว่าจะเดินเกมยังไงต่อไป เดินซ้ายก็ติดเดินขวาก็ติดอีหาเอ้ยอยู่เฉยๆผมว่าสบายใจกว่านะสัปดาห์หน้านี้ในเรื่องของความรัก นะครับหรือถ้าเกิดใครยังโสดสัปดาห์หน้านี้ปล่อยว่างๆไปหนึ่งสัปดาห์นะแล้วก็ไป คิดไปทำเรื่องอื่นผมว่าน่าจะ success แล้วก็ happy กว่ายังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีกันแล้วกันสวัสดี
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี